หนูจี๊ดทำอะไรอยู่จ๊ะ
หนูกำลังวาดรูปค่ะ
มานั่งวาดรูปเนี่ยเขาดูรูปเลยสิโอ้ยน่ารักจังเลย ดีกว่าไปนั่งเล่นเกมนะวาดรูปอย่างเงี้ยก็ดีแหละฝึกสมาธิเอาหนูจี๊ดเดี๋ยวหนูจี๊ดเอา ไอ้ถุงเครื่องสำอางของแม่นะ ไป เก็บไว้ให้แม่ด้วยนะเดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกนะคะ
ค่ะ โอ้เครื่องสำอางไหนแม่เหรอคะ แม่เอามาจากไหน
ก็แม่ไม่ได้ซื้อเองหรอกเพื่อนของแม่ซื้อมาจากเกาหลีนะ มันเป็นของผู้ใหญ่อะ อย่าแอบ เอาเครื่องสำอางแม่มาเล่นล่ะ
ค่ะ
เครื่องสำอางผู้ใหญ่เครื่องสำอางผู้ใหญ่นะมันไม่เหมือนของเด็กนะคะถ้าเอาของผู้ใหญ่ไปใช้เดี๋ยวหน้าพังหน้าเป็นจุดเป็นลายขึ้นมาแม่ไม่รู้ด้วยนะ
อู้ดูชอบสีฟ้า
ต้องเตือนไว้ก่อนนะเด็กคนนี้ชอบเอาเครื่องสำอางแม่มาเล่น
แม่ไม่ต้องไปห่วงหรอกนะหนูไม่เอาของแม่มาเล่นหรอก
งั้นก็ดีละโอเคนะแม่ไปนะ
ค่ะ โอ้ เครื่องสำอางจากเกาหลี ของแม่ ขอแอบดูหน่อยนึงละกัน ขอแอบใช้หน่อยนะแม่เครื่องสำอางเกาหลีไม่รู้เป็นไง อันแรกขอครีมแล้วกัน อุ้ยสวยแล้วเรา ทาแก้มดีกว่า อุ้ยสีชมพูด้วย สติก อู้ดูอู้ สวยจังเลยทำไมเครื่องสำอางมาสวยขนาดนี้ วาดรูปต่อดีกว่า โอ๊ยทำไมมันคันอย่างนี้นะ โอ๊ยทำไมคันจัง ฮะนี่อะไรเนี่ยหน้าลอกมาเป็นแผ่นเลยอะไรติดหน้าเรา โอ๊ยเราน่าจะเชื่อคำที่แม่บอกนะเนี่ย ขอส่องกระจกดูหน่อย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มีจุดสีแดงๆเต็มหน้าฉันเลยหาแม่จ๋าช่วยด้วย เราจะทำยังไงดีจุดเราเต็มหน้าเราก็หนังลอกด้วยแม่จ๋าหนูเจ็บ <laughs> แล้วเราต้องตามแม่ไปตามแม่แล้วล่ะ จะลอกอย่างเงี้ยฉันต้องไปตาม แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า
อ้าวจ๊ะจ๋าเป็นอะไรเหรอมาใกล้ๆสิ ทำไมหน้าเป็นจุดแดงๆแล้วก็ผิวลอกออกมาอย่างนั้นล่ะ
หนูแอบเล่นเครื่องสำอางค่ะ
ไหนดูหน่อย ไปทำอะไรมา
หนูแอบเล่นเครื่องสำอางแม่
แอบเล่นเครื่องสำอางแม่แม่บอกแล้วใช่ไหมมันเป็นเครื่องสำอางของผู้ใหญ่
หนูขอโทษ
เด็กเล่นไม่ได้นะ เอาแล้วทำยังไงดีเนี่ยแผลอุ้ยแดงเต็มหน้าเลย ตายแล้วถ้าเกิดว่า มันแพ้แล้วหน้าตาไม่สวยแล้วทำยังไงเนี่ย
หนูไม่อยากเป็นอย่างนั้น
ไปเร็วไปหาหมอเร็ว เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้วไม่เชื่อเป็นเด็กอย่าเล่นเครื่องสำอางผู้ใหญ่นะ เพราะว่าเด็กจะแพ้ได้เข้าใจไหมคะ ไปหาหมอเร็ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ ได้รับชมเรื่องหนูจี๊ดเรื่องเครื่องสำอางแม่ เพื่อนๆพี่ๆอย่าไปเล่นเครื่องสำอางผู้ใหญ่นะคะเดี๋ยวจะหน้าลายเหมือนหนู สำหรับคลิปนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย